จ๋าวันนี้เป็นคดีอะไรเอ่ยใครฟ้องใครคะ
พี่ติ่งช่วยอธิบาย
ทนาย
อ่ะคุณทนายบอกก็ได้วันนี้เป็นคดีอะไรคะ
ครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องคดีศาลเขาขอไม่ให้พูดมากว่ามันมีอะไรเพราะว่า วันนี้นะฮะเป็นกระบวนการขึ้นศาลคดีหนึ่งนะฮะศาลก็ได้กรุณาทำการไกล่เกลี่ยให้เป็นคนกลางให้นะฮะ ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงจนถึงเช้าถึงเย็นเนี่ยครับ
ใช่คดีที่คุณคลินเป็นโจทยื่นฟ้องทางออมหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ครับก็มีฟ้องกันไปฟ้องกันมาหลายคดีอะฮะ
แต่เราสามารถบอกคดีได้ไหมว่าเขาฟ้องคดีเนี้ยเขาฟ้องเรา ข้อหาอะไร
ข้อหาอะไรจะได้เขียน
อ๋อวันนี้ก็คือเป็นคดีที่
ระบุถูกแค่นั้นเองอ่ะ
เขาฟ้องเพิกถอนการจัดประชุมเปลี่ยนกรรมการออก
อ๋อ
นั่นเอง
อ่า
แต่ว่าเวลาเราคุยกันนี่เราคุยตกลงกันทุกคดี
แล้ว ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นการที่ศาลนัดมาไกล่เกลี่ยกันทั้งสองฝ่ายถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นผลการไกล่เกลี่ยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ผลการไกล่เกลี่ยก็ตั้งแต่เช้าเย็นๆนะฮะ สรุปเลยก็คือ ทั้งสองฝ่ายต่างตกลง แยกย้ายกันด้วยดีจากกันด้วยดีอะฮะ นะเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการเขาก็ได้สิ่งที่เขาต้องการตามความเหมาะสม
ก็
สิ่งที่ต้องการที่ว่า
คือความต้องการของออมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เป็นข่าวไปคุยในรายการนั่นนู่นนี่ใช่ไหม ออมก็ชัดเจนว่าออมอ่ะ อยากจะขอซื้อหุ้นเขาในราคาที่เป็นธรรมนะคะ ซึ่งกระบวนการนะคะตอนแรกก็วันเนี้ย จริงๆมันต้องมาอยู่แล้วล่ะ ตั้งแต่แรกเป็นคิวอยู่แล้ว ก็ <laughs> ไม่น่าเกิดเหตุ2วันนั้นขึ้นเลยเนาะออมก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ผ่านมาแล้วก็ วันนี้รู้สึกโล่งนะ เพราะว่า ก็ได้ตกลงที่จะซื้อหุ้นคุณณัฐชาทั้งหมด 48% นะคะ มาเป็นของออมนะคะ หุ้นของ Clean Beauty ค่ะ
แล้วเราบอกได้ไหมว่า ตัวเลขอะค่ะเราตกลงกันได้เท่าไหร่ เขาถึงยินยอมอะไรแบบเนี้ย
ก็ตกลงที่ 25 ล้านค่ะ
25 ล้าน
48หุ้น 48% 25 ล้าน
48%
25 ล้านอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจะเป็นทาง
ก็
ออมก็คือตอนนี้
ออมซื้อกลับมา
สำหรับออมมันออมเหนื่อยแล้วอะค่ะมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับออม
อืม
ออมรู้สึกว่าที่ผ่านมาแบบ มันไม่เหมาะกับออม <laughs> ออมอยากทำงานละออมอยากทำงาน
อืมอืม
ออมอยากเอาเวลาไปรักษาใจของออม อยากทำงานแล้วก็รวมถึงคดีที่ลำดับต่อจากนี้ไปเนาะ จริงๆก็จะมีคิวอยู่ละ เดือนหน้าคดีนึงเดือนคดีนึงมันก็ไปไปมาๆอย่างเงี้ยค่ะ ออมก็รู้สึกว่า วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทางศาลด้วยที่ช่วยเป็นตัวกลาง ในการ ไกล่เกลี่ยเนาะให้เกิด ข้อยุติที่ดีที่สุด
ตัวเลขนี้จริงๆมันเป็นตัวเลขในใจออมอยู่แล้วไหม
ค่ะ ก็
25 ล้านเนี่ย
ออมก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันควรจะเท่าไหร่อะคะแต่ว่ามันก็เป็น ตัวเลขที่เอาเป็นว่า ออมโอเคที่จะจ่ายแล้วเขาก็ยินดีที่จะรับมาเหมาะสมซึ่งกันและกันละกันนะคะออมก็
อันนี้คือตัวเลขที่เขา เรียกมาใช่ไหมคะ
มันก็คือการ negotiate นะคะเป็นเรื่องปกติของการที่เราอยากจะซื้ออยากจะขายนะคะของสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะถ้าเราเห็นว่าสิ่งสิ่งนั้นมีมูลค่าที่เราอยากจะจ่ายมันเป็นความพอใจของเราที่เราอยากจะจ่ายให้ทุกอย่างเนี่ย คลี่คลายแล้วกันล่ะค่ะคลี่คลาย
แสดงว่าตอนนี้หุ้นเรา 100% แล้วถูกไหมคะ ออม
ใช่ค่ะ
ถืออยู่ 100% เลย
ตอนนี้ก็ 100% ค่ะเป็นของออมค่ะ
คือใน
แต่น่าจะต้องแบ่งให้คนนี้แล้วล่ะ <laughs> คนนี้น่าจะต้อง ได้แล้วคนนี้ต้องได้แล้ว
นี่จะต้องขอถามเยอะนิดหน่อยนะวันนี้อามอ่ะเขาวันนั้นเขาไอ้นี่มากทีนี้ขออนุญาตถามนิดนึงวันนี้ค่ะที่มันยาวนาน9
เออ
ชั่วโมงขนาดเนี้ยมันสิ่งที่มันตกลงกันยากที่สุดคือเรื่องอะไรอะคะ
ก็เรื่องเงินนี่แหละค่ะ <laughs> มันจะเรื่องอะไรก็มันเป็นเรื่องเงินอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้คือมีการเซ็นเอกสารเรียบร้อยทุกอย่างจบเคลียร์หมดทุกอย่างเนาะเออ
หลักฐานทุกอย่างจัดการเรียบร้อย
ยืนยัน
คือออมสำหรับออมนะออมอยากเดินหน้าต่อ
อืม อืม
ออมไม่อยากจะมานั่งทะเลาะเบาะแว้ง ในโซเชียลแล้วค่ะมัน ไม่ใช่ออมอ่ะ ออมก็รู้สึกว่า อยากจะทำงานอยากเอาเวลาไปตั้งใจทำงานนะคะเราอยากเอาเวลาไปตั้งใจทำแบรนด์มันเหมือนกับว่า
อ่า
พอมันมาโฟกัสสิ่งนี้อะค่ะมันก็สิ่งนั้นมันก็ลดลงใช่ไหมเรามาโฟกัสที่เราจะต่อสู้กันเวลาตรงนั้นน่ะแทนที่เราจะเอาไป
อืม
ทำงานตั้งใจทำแบรนด์อะไรให้มันดียิ่งขึ้นมันก็เสียไปอะไรอย่างเงี้ยออมคิดว่าแบบ เวลาน่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับออมก็เลย ออมอยากจะจบที่ตรงนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ไม่ได้อยากจะ ไปต่อกับคดีอะไรแล้วค่ะ
อ่า
คือเห็นคุณทนายพูดในรายการวันนั้นบอกว่าออมมาฟ้องคุณพิมประมาณ2 ถึง 3 คดี
ครับ
ส่วนเขาฟ้องเราประมาณ5 ถึง 6 คดีแสดงว่าจบไป1
ครับ
คดีคดีที่เหลือยังไม่เรียบร้อย
ทุกเรื่อง
เคลียร์หมดแล้ว
ตกลงจบกันหมดนะฮะ
เรื่องเลย
หมดเลย
โดยการทำตกลงประนีประนอมยอมความคดีนี้ ส่วนคดีอื่นก็ถอนฟ้องรวมไปถึงที่ คดีวันนี้ที่ว่าเขาฟ้องเราเพิกถอนกรรมการ
อ่า
แล้วก็ที่เราฟ้องเขาเรื่องขาแข็งก็ถอนฟ้องไป สรุปแล้วก็คือทุกคดีจบหมดนะฮะ
อ่า
รวมถึงคดีที่ฟ้องศาลด้วยถูกไหมคะ
ไม่ได้ยินฮะ
เรื่องที่คุณนายให้ข้อมูลในรายการคือฟ้องศาลเรื่องเปิดเผยข้อมูลที่ให้เป็นความลับอะค่ะ
อ๋อรวมทุกคดีครับ
ทุกคดีรวมถึงศาลด้วย
ครับรวมทุกคดี
ก็คือทั้งทางเราและทางเขาต้องยอม
สองคนนี้ก็เคลียร์ไม่มีคดีอะไรต่อกัน นะฮะ
ค่ะ
ความโล่งใจตอนนี้ออมมันยังไงมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยไหม
ใช่ค่ะออมไม่อยากทะเลาะกับใครเลยอะออมไม่ชอบการทะเลาะกับใครออมก็ออม โอเคถ้าศาลเขาเห็นว่า เพราะแนวทางเนี้ยมันเป็นแนวทางที่ดีที่สุดออมก็น้อมรับค่ะออมก็น้อมรับกับแนวทางที่ท่านแนะนำแต่ท่านก็มีเหตุผลค่ะจริงๆแล้ว การทำสิ่งเนี้ยต่อสู้กันไปเรื่อยๆมันก็ มีแต่เสียเวลาในชีวิตเราเนาะเราเอาเวลาไปทำมาหากินหรืออะไรเงี้ยก็จะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อังล่ะคะอังเป็นคนหนึ่งที่ถูกมองว่าแบบเป็นคนสำคัญของออมสำหรับเรื่องนี้เลย อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญด้วยซ้ำอะไรแบบนี้เราพอมันมาถึงจุดนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก็จริงๆอังก็อยากให้แบรนด์ไปต่อได้เพราะว่าพี่ออมเขาก็จริงจังกับการทำแบรนด์นี้มากๆแล้วก็ถ้าเราอย่างที่พี่ออมพูดอะค่ะถ้าเรายังมีคดีความต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องโฟกัสในเรื่องคดีความในเรื่องการต่อสู้ในทางศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องงานแล้วธุรกิจที่เรากำลังดำเนินไปมันก็จะแบบเหมือน stuck อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบนี้ก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันค่ะ
อืม อย่างวันนั้นที่ไปโหนกระแสอะออมก็ไปวันศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ออมกลับมาสลบ <chuckles> สลบไป2 วัน มันแบบมันเครียดมันเครียดมันแบบว่า มันเหมือนไม่ได้แค่ ต่อสู้ในการพิสูจน์ความจริงมันเหมือนต่อสู้กับ อคติของคนที่เขาไม่พร้อมที่จะเชื่อเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันเหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยจริงๆสำหรับออม
ความรู้สึกที่มีต่อกันนะคะระหว่างออมคุณแล้วก็สาสาตอนเนี้ยบอกได้ไหมว่ามัน
อื ม
สามารถรู้จักกันได้ต่อไปไหมเป็นเพื่อนกันได้ต่อไปไหม
เอาอย่างงี้ดีกว่าออมใช้คำว่าแบบเฉยๆแล้วกันค่ะ เป็นความ วางเฉยของออมแล้วกันค่ะไม่ได้อะไรแล้วแบบไม่ได้อยากจะ โฟกัสกับความรู้สึกที่มีต่อเขามันไม่ต้องใช้ความรู้สึกอะไรเลย ออมก็ไม่ได้คิดอะไร
ขั้นตอนหลัง ขั้นตอนหลังเรื่องของเอกสารกฎหมายอะไรต่างๆคุณทนายมันจบแล้วใช่ไหมเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
จบแล้ว จบแล้วทุกคนทุกคดีรวมถึงคุณผู้จัดการด้วย
ค่ะสาสา
รวมถึงบรรดาลูกจ้างที่มาฟ้องแล้วก็เราฟ้องแย้งกลับไปก็ถอนฟ้องกันหมด
แทนเราหลังจากนี้ล่ะคะพอทุกอย่างเป็นของเรา100%แล้วเราจะทำยังไงกับแบรนด์นี้ดี
หลังจากนี้เราก็ต้องกลับมาฟื้นฟูแบรนด์ของเราค่ะเราจ่ายเงินไปเยอะ <laughs> ก็โอเค ก็ต้องตั้งใจไลฟ์มากขึ้น จากที่แบบเคยไลฟ์เท่านี้อาจจะต้องเบิ้ลขึ้นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่า ได้ตังค์เยอะๆ <laughs>
กับชื่อเสียงที่มันกระทบตรงนี้นะคะออมคิดว่าเราสามารถกู้มันกลับมาได้ใช่ไหมทำให้คนรู้สึกแบบ ยอมรับกับแบรนด์เราหรือว่าแบบ
อื ม
ลืมเรื่องคดีที่ผ่านมาที่มันมีปัญหากันอะไรแบบนี้
กู้เหรอคะกู้ชื่อเสียงเหรอคะออมว่า
กับชื่อเสียงอะ
มันไม่มีอะไรกู้ได้หรอกค่ะมันก็เราก็ต้องวางเฉยไปอะเราก็ ไม่ต้องคิดหรอกคือก็เราก็มีทั้งคนที่รักเราคนที่ไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือน feedback วันนั้นเขา
<chuckles> โปรโหนกระแสโซเอาค่ะ
ชื่นใจเลย ชื่นใจเลยค่ะ
โอ้โหกระแสโซเอาด้วย
ตอนนี้ลิฟต์หมด <laughs> ลิฟต์หมดค่ะ
อ่า
ขาดตลาดเลยเหรอตอนนี้
ขาดตลาดค่ะตอนนี้
มี แค่ที่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ออฟไลน์เอ๊ยออนไลน์ก็ ขาดตลาดแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะที่แบบว่า ทุกคนเห็นความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มา support เราค่ะเพราะว่าเราก็ ตั้งใจกับทางการทำสิ่งนี้จริงๆอะค่ะ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษ เออ ทีนี้ฟ้าหลังฝนอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมอะไรแบบนี้ ที่ผ่านมาก็เหมือนจะหนักหนาเหมือนกัน
อยากขอบคุณทุกคนเลยอะทุกคนจริงๆอะค่ะ คือแบบเพื่อนทั้งอยู่เมืองนอกด้วยนะอยู่ญี่ปุ่นอยู่อเมริกาอยู่แคนาดาอะไรแบบโอ้โฮเขาได้ดูข่าวเราหมดเลยเราก็อยู่ตรงนี้อะบางทีเราไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ยถ้าข่าวมันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้ออมนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเชื่อใจในตัวออมจริงๆ
อ่า
คือเชื่อใจแม้วันที่ออมแบบยังไม่ได้ออกมาแบบ defend ตัวเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากคือครั้งเนี้ยทำให้ออมได้เห็นกำลังใจ จากทุกคนที่พร้อมจะสนับสนุนออม เห็นว่าออมแบบลุกขึ้นมาทำ Clean Beauty ออมก็ตั้งใจของมันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เห็นอยู่นะเพื่อนๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากค่ะมันก็เป็นกำลังใจให้ออมนะในการที่วันเนี้ยออมแบบ โอเคออมไม่ถอยอะกับการที่ออมจะเอาสิ่งเนี้ยมาเป็นของออม
อืม
ออมไม่ถอยแล้วออมก็ชัดเจนว่าออมรักสิ่งสิ่งนี้จริงๆ
อ่ะ
แล้ว มันก็ คือออมไม่รู้ว่ามูลค่ามันจะตีเป็นยังไงได้นะมันไม่มีอะไรที่สามารถการันตีได้ว่าจริงๆแล้ว มูลค่าอันนี้มันคือเท่านี้เท่านี้ exactly อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับออม ความสบายใจณตอนนี้ สุขภาพจิตออมคือก็สำคัญมากที่สุดออมก็โอเคที่จุดนี้แล้วค่ะ
ขออนุญาตถามบรรยากาศในห้องแป๊บนึงเมื่อกี้คุณพิมมาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคุณสาวมาไหมคะ
ไม่มา
ไม่มา
ไม่มาอ๋อ
อืมอ่ะ
บรรยากาศตอนเนี้ย เรื่องคลี่คลายแล้วทางอาจารย์ตรินกับพี่หนุ่มกรรชัยมีทักเทิกติดต่ออะไรมาบ้างหรือยังหรือว่ามันเพิ่งเรียบ
ก็มีพี่หนุ่มกรรชัยค่ะพี่หนุ่มแกก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงความรู้สึกออมว่าเฮ้ยออมเป็นยังไงบ้างแกคงเห็นออมแบบ ลงมาแล้วออมร้องไห้เยอะแต่ข้างบนน่ะออมไม่ได้ร้องอะไรอย่างงี้ไงคือออมอะไม่ได้กะจะร้องนะแต่ออมอะเดินมาแล้วพี่ๆแบบแกเหนื่อยไหม
ก็เลยร้อง
อย่ามาเหนื่อยไหม
ร้องเลย
คำถามที่แบบจุดต่อม <chuckles>
อย่ามาเหนื่อยไหมคือแบบ มันน้ำตาแตกอะมันก็แบบแค่นั้นแหละ ใช่แกก็ออมเป็นยังไงแกคงเห็นแบบออมแบบดูแบบแง่อะไรอย่างเงี้ยค่ะออมก็บอกไม่เป็นไรแล้วค่ะออมก็เดี๋ยวเพราะว่าวันเนี้ยจะมาเคลียร์กันอยู่แล้วออมก็พยายามจะหาจุดที่ลงตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ได้อยากจะให้มัน เป็นเรื่องเป็นราวจากที่ผ่านมา วันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากจะให้เป็นเรื่องอยู่แล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้ก็หายเหนื่อยแล้วเนาะ
หายเหนื่อยแล้วก็ แล้วก็
จบลงได้ดี
ใช่พอยิ้มได้แล้ว แล้วก็
อ่า
ออมก็แบบเห็นหลายๆคนบอกว่าพี่หนุ่มทนายแก้วแบบไม่เป็นกลางอย่างเงี้ยสำหรับออมออมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ
อ่า
อันนี้ออมก็อาจจะขอ defend ให้แกนิดนึงว่าแบบ ออมรู้สึกว่าแกพยายามทำความเข้าใจนะทั้งสองคนเลยแต่เรื่องอะ detail มันเยอะ
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้าง
อืม
ทางธุรกิจอ่า
จะลงลึกแล้วมันเป็นกฎหมายเฉพาะนะคะ
อืม
กฎหมายที่เป็นเขาเรียกห้างหุ้นส่วนแบบ
ห้างหุ้นส่วนบริษัท
ใช่ มันเป็นกฎหมายที่เฉพาะลงลึกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเล่าเองเรายังลำดับงงๆเลยอ่ะพี่อย่างงี้ดีกว่าใช่ค่ะ
อ่ะแอบ
อย่างอาจารย์ตินก็มาโพสต์แล้วว่าก็คือขอโทษจริงๆไม่ได้ตัดสินหรือว่าออมว่าเหลี่ยมมันเป็นแค่การวิเคราะห์ตามหลักการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรายังไงบ้างพออาจารย์เขาก็แบบมาชี้แจงเรื่องนี้เขาไม่ได้ว่าออมนะ
อ๋อค่ะออมก็ โอ๊ยออมก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วค่ะคือออมไม่ได้อยากแบบว่า จะต้องมานั่งโฟกัสกับการ โอ๊ยไม่พอใจคนนั้นคนนี้คืออีกต่อไปแล้วเพราะว่าออมอะอยาก move on จากสถานการณ์ตรงนี้ แล้วก็ไปทำงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราจะบอกว่าอยากให้มีคนมาขอโทษเลย
โอ้ไม่มีใครต้องมาขอโทษออมค่ะเพราะว่าออมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆณตอนนั้นน่ะออมก็ไม่ได้รู้สึกว่า แกไม่ได้เข้าข้างอะไรออมนะ
อ่า
ใช่ออมก็ แต่ตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างจะรู้พูดรู้เรื่องนะแต่ว่าทุกคนว่าแกพูดไม่รู้เรื่องเลยเหรออ้าวเหรอฉัน
เออแม่คนแปลคือนี้
อ้าวฉันพู
หมุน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 แปลภาษา
แปลให้แปลให้ค่ะ
ดไม่ดีเหรอแล้วทุกคนว่าแกพูดไม่รู้เรื่องเลยอ้าวฉันคิดว่าก็ฉันก็เล่าเรื่องรู้เรื่องอยู่นะอะไรอย่าง
อยู่ข้างล่าง
นี่มีคนแปลอยู่
เงี้ย แล้วกลับไปก็คือโด
นี่คนนี้เขาไอ้นี่มากเลยนะวันนั้นอะ MVP ของวันนั้น
นเพื่อนด่าเลยว่าแบบโอ๊ยไม่รู้ทำไมไม่เข้าเรื่องสักทีวะแบบคนก็ด่าแกอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยบอกอ้าวฉันก็พูดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
นี่ก็กลัวเวลาจะหมดจะไม่ได้เล่ารีบพูดมากเลย
ใช่กลัวจะแบบคือเรารู้สึกว่าณสถานการณ์ตอนนั้นน่ะคนเข้าใจผิดเราแบบ ทั้งประเทศเลยนะพี่คือ แม่ออมอะอยู่ที่บ้านแล้วแบบ คือออมเห็นภาพที่มัน trauma มากๆที่แม่ออม เข่าทรุดลงไปร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ trauma จริงๆมันเป็นภาพที่มันแล้วก็เราก็ วันนั้นน่ะเราก็มีความรู้สึกว่า เรามีเวลาแบบ2ชั่วโมงรายการพี่หนุ่มเนาะถ้าเราไม่พยายาม อธิบายตัวเองให้คนเข้าใจอ่ะ เราก็คงจบแล้วแหละ
แสดงว่าเรารู้ feedback ใช่ไหมว่าเราโดนวิจารณ์เรื่องการพูดแล้วก็มีมหน้าที่แบบ
สีหน้าเนี่ย
สีหน้าอาการภาษากาย ที่โดนเป็นมีมไปแล้ว
เออมองแรงอ่ะ
ห นูก็มีความรู้สึกนะคะ
เออ
แต่หนูไม่ได้งอนอุ๊ยงอนอีกแล้ว
อ่า
ไม่ได้งอนทนายแก้ว
เออ
แต่พอดีว่าข้างหลังทนายแก้วจะมีรูป background หลายๆคนเป็นแบบ
เป็นจอมอนิเตอ
คนนั้นคนนี้แล้วเราก็รู้สึกว่า
ร์ของ
หนูไม่อยากพูดละอะคือจังหวะนั้นก็คือ งอนภาพเงาของคนที่อยู่ข้างหลังทนายแก้วมากกว่าแบบว่า
อ๋อ
เหมือนมองทะลุทนายแก้วไปแล้วเห็นอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็เลยส่งสายตาอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนแบบ
ส่งสายตาอ่า
เฮ้ย ฉันไม่ช่างมันเถอะค่ะมันก็จบไปละโอเค
อ่าแอบ
อยากให้เครดิตน้องคนนี้ไงบ้างไหมกลายเป็นว่าวันนั้นเขา MVP เลยนะ
แล้วนี่
ขอนอกเรื่องนิดนึง
แล้วนี่คือเขา
อ่า
ท้องอยู่ 5เดือนด้วยนะ
เขาโดนเปิดวาร์ปเขาโดนแบบเปิดวาร์ปสนั่นเลยวันนั้นอ่ะ
เอาท้องอยู่ด้วย
ท้องอยู่5 เดือนคือคุณแม่สู้มาก
เออท้องอยู่ด้วย
ใช่คุณแม่ก็สู้มากคือ <chuckles>
แม่ท้องไส้อ่ะ
เครียดไหมเครียดไหม
ไม่เครียด คือจริงๆอ่ะไม่เครียดเลยค่ะ เพราะว่าคือเหมือนเราอ่ะเล่าตามความจริง
อ่า
เพราะแบบพอเล่าตามความจริงอ่ะแล้วมันอยากรีบพูด แล้วกลัวว่าเวลาจะหมด แล้วมันก็เลยเหมือนจริงๆอ่ะคิดว่าเอ้ยตัวเองพูดเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำแล้วก็อยาก support เขาเพราะรู้ว่าเขาพูดไม่รู้เรื่อง
แต่เราก็ได้ชมได้
เออ
คนชมเยอะนะว่านิ่งว่า
ขอบคุณค่ะ
ใช
ฉานตายไหมอะไรแบบนี้
่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้คือคนกลายเป็นไปหาประวัติ
ใช่คนไปซื้อประวัติ
<chuckles>
เออ
คนไปอยากรู้จักเปิดวาร์ปเต็มเลย
อยากรู้จักเยอะมาก
ไม่ค่อยเล่นโซเชียลด้วย ไม่ค่อยได้มีประวัติอะไรให้ดูเลยค่ะ <chuckles>
เออ
เราโอเคไหมพอคนแบบมาสนใจมาโฟกัสเราแหละ
อ๋อ ก็ไม่ได้อะไรค่ะ ก็แบบว่า ก็มีเพื่อนๆอะไรทักมาแบบแสดงความยินดีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็แบบขอบคุณแทนพี่ออมด้วยที่เขาก็แบบเหมือนบอกต่ออังว่า ฝาก support พี่ออมนะ เป็นกำลังใจให้พี่ออม เราก็แบบเอ้ยซึ้งใจอ่ะ เพื่อนทุกคนก็แบบได้ดูแล้วก็ support พี่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกคนน่ะเป็นห่วงออมเพราะว่าแบบเขาแบบกลัวออมพูดไม่รู้เรื่องแล้วแบบเวลามันน้อยแล้วแบบ
อ่า
คือออมเป็นคนแบบส่วนตัวออมเป็นคน emotional จัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบวันนั้นน่ะมันเจอสถานการณ์กดดันเยอะคือแบบ
อ่า ดัน
ไม่ใช่แค่เรา อธิบายแล้วอะแต่เราต้องอธิบายกับ ประชาชนที่อคติกับเราไปแล้วอะมันเหมือนคำพูดของเราอะแค่พูดมันไม่พอแล้วอะ
อืม
มันไม่พอจริงๆแค่บอกว่าไม่ใช่นะไม่ได้เป็นอย่างนี้มันก็ไม่พอคือก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไงทำหน้าอะไรก็ผิด
เออ
จะดุบ้างจะเสียใจจะร้องไห้
ก็โดน
คือมันก็
เออไม่ได้ทำอะไร
ดูเป็น สำหรับเขามันคืออคติไปหมดอะมันเครียดนะคะ
อ่า อืม
มันเป็นการวางตัวที่เครียดกับการที่เราจะต้องเอาข้อมูลความจริงออกมาในข้อมูลที่มันเยอะมากๆอะค่ะมันเหมือน อย่างที่หลายๆคนบอกมันเหมือนสารคดีมันเหมือนซีรีส์เรื่องนึงที่แบบ
อืม
มันก็มีมุมมองของเราแบบนี้เขาก็มีมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ ไม่คิดว่าชีวิตหนึ่งก็จะได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นใช
เจอเรื่องอย่างนี้แอบ่ถามถึงพี่แอมนิดนึงตอนเช้าแอบเห็นเขามา
มาส่ง
เออ
อยู่ด้วยตลอดทั้งวันไหมคะ
ใช่ค่ะมา
อ่า
เขาก็อยู่ด้วยประมาณครึ่งวันแล้วเขาก็ต้องไปทำงานช่วงบ่ายเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ดำเนินเรื่องเอกสารต่อค่ะ
เขาเขาแนะนำอะไรไหมคนหรือให้กำลังใจหรือพูดอะไรกับเราไหม
เขาก็แนะนำว่าวันเนี้ยถ้าอะไรจบได้ก็จบนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
อ่า อ่า
สุขภาพใจเราอะ
อ่า
สำคัญที่สุดเราจะได้เอาพลังเอาอะไรอย่างเงี้ยไปทำงานไปสร้างแบรนด์อย่างที่เราอยากจะทำจริงๆมันมีอะไรที่ออมอยากจะทำเยอะแยะเลยแต่ออมอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เพราะออมอาจจะต้องแบ่งเวลา ส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยมาโฟกัสกับการ
อ่า
ออมสุชาเรคคอร์ดอย่างเงี้ยพี่นึกออกปะ
โดนแซวโดนแซว
คือหนูไม่ได้อยากทำอะ
ออม ออมสุชาเรคคอร์ด
เข้าใจปะ
จริงๆออมสุชาไม่เคย record ค่ะนี่
ออมสุชาไม่เคยเลย
เออนี่ค่ะ
record เอง
สุภัตตา
คนนี้ค่ะ record สุภัตตาเรคคอร์ดค่ะ
ไม่เพราะว่าแบบบางทีอ่ะ
เออ
คือความเป็นเราอ่ะ คือพูดอย่างเดียวบางทีเราไม่รู้ว่าใครจะเชื่อเราไหมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะแบบ ปกป้องตัวเองอะค่ะมันคือออมว่า ออมนะออมไม่เคย คิดจะทำร้ายเขานะ
อืม
ความรู้สึกว่า คือทุกอย่างมันไกล่เกลี่ยที่นี่ได้วันนี้เลยแหละตามคิวเลยล่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่ว่ามัน
แต่ในเมื่อทุก
เกิดเรื่องก่อน
เกิดเรื่องก่อน
อย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันผลักให้ออมที่จะต้องออกมา
อ่า
ออมไม่มีทางเลือกที่ออมจะต้องออกมาเพราะว่า ถ้าออมไม่ออกมาพูดคือออมก็ตายอ่ะพี่แบบออมก็ตายจริงๆอ่ะ
ทุกคนก็ตัดสินเราไปแล้วเนาะ
ใช่ซึ่งออมก็จริงๆก็มีอีกหลายรายการที่แบบอยากให้ไปออมก็
น่าจะไม่ไป
ออม ไม่ไหวแล้วออมขอเคลียร์แค่ที่รายการพี่หนุ่มดีกว่าค่ะเพราะว่าออมคิดว่าทุกคนเข้าใจภาพตรงกันแล้วว่ามุมมองของออมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
โอเคมาโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะค
วันนี้ทราบบอกว่าต้อง
ขอบคุณค่ะ
ะ
ปิดศาลแล้ว
โอเคขอบคุณนะ